มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าถ้าหากเราปลูกกล้วยแล้วเราไม่ตัดแต่งให้เหลือต้นแม่แค่ต้นเดียวเราจะปล่อยกอกล้วยให้เป็นกอใหญ่ๆได้หรือเปล่าก็จะตอบเพื่อนๆอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะปล่อยไว้ได้นะครับแต่ก็จะมีข้อเสียหลายอย่างเพราะถ้าหากว่าเราปล่อยกอกล้วยไว้กอกล้วยก็จะรกก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคกล้วยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรคตายพลายหรือว่าโรคหนอนกอและยังทำให้กล้วยออกเครือช้าและอาจได้เครือกล้วยที่ไม่สมบูรณ์เต็มที่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นดินถมใหม่อย่างสวนของเราอาจจะส่งผลให้กล้วยไม่ออกเครือก็ได้ถ้าออกก็เป็นเครือที่ไม่สมบูรณ์ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับที่เราปลูกกล้วยและทดลองวิธีการดูแลสวนกล้วยต่างๆ ก็จะพอสรุปได้ว่าควรจะตัดแต่งกอกล้วยให้เหลือต้นแม่แค่ต้นเดียว ปราศจากโรคและได้เครือกล้วยที่สมบูรณ์ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความสะดวกของเจ้าของสวนด้วยนะครับว่าจะทำอย่างไร นี่นะครับเพื่อนๆงานรื้อกอกล้วยต้นใหญ่ๆแล้วก็ต้นสูงๆเนี่ยครับนะถ้าเราไม่มีเคียวตัวนี้เราก็จะทำงานยากนะครับว่าเขาเป็นเคียวด้ามยาวเนาะกับต้นสูงๆนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะ
ตัวเคียวทำจากเหล็กแมงกานีสเกรดนำเข้าจากเยอรมันเชื่อมต่อกับด้ามด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้มีความแข็งแรงและประณีตสวยงาม
ด้ามจับทำจากพลาสติกอย่างดีจับกระชับมือตัวด้ามทำจากเหล็กท่อกัลวาไนซ์มีความแข็งแรงและไม่เป็นสนิม
และเขาก็มีราคาไม่แพงอยากได้ไว้ใช้งานกดสั่งซื้อที่ลิงก์บนคลิปนะครับ